เออเฮือมาแล้ว ลบออกไปแป๊บหนึ่ง โอเคนะ พูดแล้วพูดเลยนะ โอเคนะยะ โอเคนะครับ พูดแล้วคือพูดเลยนะ เห็นโผล่เรื่องไม่ดีมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาคุมหมด เดี๋ยวจะแบ่งให้แคทกินด้วย ให้แคทกินไปกินมาอ้วกแตก นี่ไง พาไปเข้าโรงพยาบาลบอกว่า เอ็งทำไมไม่บอกก่อนว่าทำไม ทำไมไม่บอกเขาว่า เอ็ง ไอ้แคทก็จะบอกว่า เฮ้ย มีนา ทำไมเอ็งไม่บอกเขาว่ากูแพ้ยาคุมอ่ะ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดูคลิปนี้แป๊บนึง เขาว่าอะไร อุตส่าห์วาดสวยเชียว กดโน่ให้หนึ่ง แอปแคทคาร์ด คิดออกเลย ใช้คอมมาเชื่อมต่อกับโทรศัพท์น่าจะได้นะ ไว้ มันวาดง่ายเกิน เขาตึง เขาหมุนปลั๊กให้ผมดีจังเว้ย ดีจุงเบยตัวผมมันวาดง่าย นี่ไง สมมตินะ จะพาไปดูเลยนะ มีนา นะ ดูนี่นะ อันนี้จะไปค้นใน Google นะ อยากไปค้นคำว่ามีนา หนึ่งสองสามไอ เอส ซี พี หนึ่งสองสาม คำว่า เอส ซี พี นี่หายไปไหนไม่รู้ แป๊บนึงนะ Google มันค้นอะ ไว้ ดอกบัวตกได้ อยู่ในห้องพักขนาดนี้นะเนี่ย ลมแรง ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า แล้วเร็วอย่าค้างเด้ มีนาคมพ่อมึงดิ มีนาคาเฟ่พ่อมึงดิ มีนาคมย่อพ่อมึงดิ ทำนะ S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  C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  P ไม่แน่ โอ้ my god fuck you man เดี๋ยว หินเหี้ยอะไรว่า เอส ซี พี หนึ่งสองสาม เย็ดเค What the hell กระเป๋ารุ่น เอส ซี พี กูอยากได้ ถ้ากูได้มา กูจะมาแจกชาวบ้านมั้ง เฮ้ย อย่าลืมสิใส่ยาคุมไว้ในกระเป๋าด้วย อุ้ยมีเกย์ด้วย หมออีกาไปรักกับหน้ากากเฉย ไว้ จุมน่ารักจุงเบย หมออีกาบอกว่าอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมากวนตีนกู กูจะอยู่เฉย อย่าบอกนะว่านี่ตัวเมีย ว้าวมีผู้หญิงแล้ว อะช่วย <coughs> ว้าว กว่าจะได้ผู้หญิง หายากจุงเบย เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า อ๋อ นี่ปีหกสาม ที่คนเจอใช่ไหม ใช่ไหม เป็นผมผมก็เจอนะ ตัวผมอะ คอยดูนะ ยังอีก ยังอีก แป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะให้ดู อย่าเพิ่งกดกระโดนกล้องสิ โอ้ย อีกล้องเวนเอ้ย อย่าคิดว่าไม่เจอเถอะนะ มันเจอหลายรูป มันเป็นบางครั้งแม่งก็มาวัชระ พัชระ อะไรไม่รู้เต็มไปหมด อือหือ นี่ไง มาเต็ม พญาครุฑ โอ้โห พัชรศรี พัชรศรี โอ้โห เต็มไปหมด พัชรพร คุดหยุด คุดนาค พัชรศรี โอ้ย เต็มไปหมด เพ้อ ตกลงมันวัดพัชรคุดหรือพัชรศรีกันแน่ กูงงไปหมดแล้ว บักห่า เต็มไปหมดเลย ข้อสงสัยนี่นะ เจ๊ สดชื่น เจ็บคอจุงเบย ไปคุยกับมันก่อนแป๊บหนึ่งนะ มันจะตอบมาว่าอะไรไหม ถ้าไม่ตอบมา กูจะกระทืบหัวมัน ไม่ มันอยู่ยันต่างจังหวัดอื่น จะไปที่นั่นได้ไงล่ะ เดี๋ยว มันอยู่ไหน เฮ้ย ใคร ใครลงความคิดเห็นมาเมื่อกี้ ดูช่องแป๊บ ยังไม่โพสอะไร โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นก็ได้ วิ อ่า อ๋อ แกเอง ไอบิทเพนโอ้ย อยากจะให้มันโหลดได้พื้นที่จัดเก็บไม่ก็เต็ม เออ มันต้องใช้พื้นที่ ยี่สิบห้า เอ็ม เอ็ม กับการดาวน์โหลดเหรอ เย้ กูโชคดี โอ้ย ตกที่นอนเลย ขอบคุณสวรรค์ สวรรค์ สวรรค์เทพเจ้าช่วยเหลือตัวเองเอาไว้ เสียงหนังสือแล้วก็อีบุ๊กโอเค ไม่แน่ใจว่ากูจะวาดรูปสวยไหม เพราะกูเป็นคนขี้วาดรูปที่หายหรือว่า หรือว่าขี้ หรือว่า หรือว่าว่าขี้วะเนี่ย เก็บไว้ก่อน แป๊บแป๊บแป๊บไม่ต้องลบ มันอุตส่าห์สวยอยู่ดีๆหวัดดีมารีดิเซน ใครรู้ตัวว่าตัวเองเล่นเฟซบอกมาด้วยนะ อันนี้ทำเอง กูจะเก็บภาพนี้เอาไว้ ภาพนี้ เอาไปเปลี่ยนปกเฟซดีกว่า ไปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะอึ้งกับสิ่งที่ผม กดตรงนี้ แล้วก็ไปที่กล้องนะจ๊ะ ขอตัดขอบได้ไหม ต้องไปเลือกภาพนี้ อืม สุทัศน์ปานจูน หวัดดีเพื่อนยาก บางคนแม่งก็ไปเรียกชื่อล้อเลียนชื่อมันว่าสุทัศน์ปานจู โอ้โห เฮ้ยแม่ แม่โพสทำไมอ่ะ อุตส่าห์สวยเชียวอย่าโพส ขายที่เหรอ อ๋อ โอเค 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 ถามได้นะ ถามได้นะ ถูกใจสิ่งนี้ พระเจ้าถูกใจสิ่งนี้ ผมบอกได้เลย ผม ผมยอมรับว่าตัวเองเป็นคนกวนตีนเฮฮาเฮฮามาก กวนตีนแม่ทีไรก็บอกแม่ว่าแม่หนูอยากกินยาคุม อยากกินยาคุมไปวันๆ อุ้ย เลยได้ไง โอ้ แต่งใหญ่มาก คืออะไร คืออะไรหรือครับ จอมขี้เกียจ ไอบิสเพนไปละกู เดี๋ยววาดรูปอะไรเดี๋ยวจะเอามาให้ดู ไม่แน่ใจว่าจะสวยขึ้นไหม เอ้ย ฟักยูอยู่ไหน ฟัก